สวัสดีครับ สมาชิกแฟนและ @spinoza นะครับผมสปิโนซ่าคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้วันศุกร์นะครับ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์วันนี้โปรแกรมฟุตบอลถือว่ามีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้พระเอกหลักเนี่ยกลับมาอยู่ที่ฟุตบอลลีกยุโรปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่สองคู่ก่อนที่จะพูดถึงกันในกลุ่มกันต่อนะครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกนะครับว่าบวกรับทรัพย์กันเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของคลิปนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับที่ผมวิจารณ์เองกับมือวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างสองทีมที่กำลังหนีตกชั้นนะครับดูเซลดอฟเปิดบ้านพบกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับดูเซลดอฟเกตบอลอาจจะดูเป็นรองครับแต่ตอนนี้ตั้งแต่ที่เปลี่ยนเทรนเนอร์นะครับจากฟิเทลฟุงเคิลมาใช้ทางอูเว่ลอสเซอร์นะครับผลงานของพวกเขาเนี่ยกระเตื้องดีขึ้นอย่างชัดเจนครับแท็กติกเนี่ยลงตัวมากขึ้นครับ สาม ห้า สอง วันนี้ถือว่าจะเป็นทัพใหญ่นะครับชุดเดิมจากเกมที่บุกไปชนะไฟบวก สองศูนย์ นะครับ สาม ห้า สอง เนี่ยคู่กองหน้ามีทางเคนานคาราบันครับจับคู่กับรูเวนเฮนนี่นะครับเจอกับทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับซึ่งเกรดบอลอาจจะดูดีกว่าแล้วก็มีการเสริมทัพที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะการที่ได้คู่กองหน้าอย่างมาเตอุสคุนยากับทางคริสตอฟยอนเต็กเข้ามานะครับแต่ผมมองครับว่าแฮร์ธ่าเนี่ยเป็นทีมที่ปัญหาภายในทีมเยอะมากครับมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือถึงสามคนในฤดูกาลนี้ฟอร์มนอกรังก็ไม่ดีแล้วก็ทีมคันเนี่ยเกมรับก็ยังแย่อยู่ทีมคันผมมองนะครับว่าทีมเวิร์กเนี่ยก็ยังเป็นทีมที่นักเตะเนี่ยต่างคนต่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับไปเยือนทางดุสเซลดอร์ฟครับซึ่งทรงบอลเนี่ยชัดเจนมากกว่าแล้วก็เทคนิคลงตัวมากกว่าทีมเวิร์กเทนกว่ากำแพงครับที่เปิดมาให้ราคาเสมอคู่นี้ครับผมมองว่าเชียร์ทางเจ้าถิ่นไม่เสียเปรียบครับเชื่อว่าวันนี้จะไม่แพ้แล้วก็เผลอเนี่ยมีโอกาสพลิกไปชนะได้เชียร์ทางดุสเซลดอร์ฟนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปที่ฟุตบอลจูปิแรลีกฮอลแลนด์นะครับเป็นการเจอกันระหว่างทางไนเมเกนครับเปิดบ้านพบกับทาง เอ็น เอ ซี เบด้าครับคู่นี้ถือว่าสูสีนะครับทางไนเมเกนเนี่ยเป็นทีมที่เกมในรังค่อนข้างใช้ได้นะครับแต่วันนี้ครับไปเจอกับทางเบด้าครับซึ่งผลงานช่วงหลังเนี่ยเทพมากนะครับห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ครับแล้วก็สามเกมหลังสุดเนี่ยชนะด้วยเกมรุกเนี่ยยิงกระจายนะครับโมเมนตัมแบบนี้ครับผมมองว่ายังไงทีมเยือนเนี่ยดูแล้วน่าเชียร์มากกว่ากำแพงครับที่เปิดมาให้ไนเมเกนครับเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า คู่นี้ครับผมเนี่ยเชียร์ทางสองหน้าของทางเบด้าครับเชื่อว่าวันนี้จะบุกมาแบ่งแต้มได้เป็นอย่างน้อยหรือว่าเผลอเนี่ยมีโอกาสเฮดเป็นการบุกชนะได้เชียร์ทางเบด้านะครับในคู่นี้วันนี้ครับสองทีมในคลิปนี้เชียร์ดุสเซลดอร์ฟในฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันกับเชียร์ทางเบด้าในฟุตบอลจูปิแลร์ลีกฮอลแลนด์นะครับ เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ